เนี่ยที่จริงมีเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ไหนอะ อาจารย์เอตัวเอง อาจารย์เอตัวเอง ว้าย ท่านสมาชิกชมรมคนชอบพญานาค อาจารย์เอตัวเอง อาจารย์เอกระพริบตาปิบๆ เหมือนไอ้เนี่ยเลยอ่ะ เหมือนลอดช่องสิงคโปร์อ่ะ ตัวอะไรนี่ น่ากลัวคุณแก พวกคุณ ลบหลู่ ลอดช่องสิงคโปร์งั้นหรือ พวกคุณจ้องหน้าเราไว้ดีๆนะ เราจะมาแก้แค้นที่พวกคุณ ลบหลู่ลอดช่องสิงคโปร์ <laughs> ทำไมผมเห็นเป็นเส้นอุด้ง <laughs> คือเป็นทุกอย่างแล้วอะเป็นทุกอย่างยกเว้นของกินไอ้ยยกเว้นพญานาค ปัดท่อเหมือนไส้เดือนเลยค่ะ คุณ พวกคุณบูบี้เหรอ พวกคุณบูบี้น้องงั้นเหรอ คุณ เห็นตานี่ไหม อะฮือ อะฮือเจ็บหัวใจคุณดูแก้ม แก้มป่อง ผิวขาวเป็นยองใยหัวที่ล้านครึ่งหนึ่ง คุณบูบี้น้องอย่างนั้นเหรอ ใครบูบี้น้องนะคะขอให้นอนฝันถึงเห็นถึงน้องนะคะ ใครบูบี้น้องน้องจะไปหาที่เตียงนะคะน้องจะไปนอนทับพวกคุณ ให้ ขี้แตก <laughs> ปั่นจัดเลย <laughs> จมูกหรือเปล่า <laughs> ก็แยกไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ผิวที่มันวาวนี้น่าจะเพราะสะท้อนแสงที่จริงอะไปทาน้ำมันมวยมาค่ะก่อนขึ้นไลฟ์ ตาเหมือนเมล็ดทานตะวันเลยคือเหมือนทุกอย่างค่ะจริงๆเหมือนทุกอย่างยกเว้นพญานาคแล้วอะณจุดๆเนี้ยไม่รู้จะพูดไงแล้วจริง ทุกคนนะทุกคนมองเราเป็นทุกอย่างได้เลยนะคะเรา KaewJaojohm รับจบค่ะ สวัสดีครับผมผีแล้ววันนี้ผมจะมาหลอกคุณ ผีหลอกวิญญาณหลอน นาคหลอกวิญญาณหลอน นาคหลอกวิญญาณหลอน ผมบอกเลย คืนนี้ทุกคุณพวกคุณทุกคนจะต้องฝันถึงสิ่งนี้ <laughs> เฮ้ยบอกเลยหลอนแน่นอนค่ะเก็บไปฝัน เก็บไปฝันแน่บอกเลย <laughs> ร่างนี้คือติดตาไปแล้ว เอาที่ทุกคน คุณไม่สามารถปฏิเสธ ลอดช่องสิงคโปร์สีชมพูนี้ได้ <laughs> ชอบอะกระพริบตาได้อย่างเดียวอะแต่ชอบมากเลย เอาร่างนี้แหละ <laughs> นาคหลอกวิญญาณหลอน